Morning Call Podcast กับเก่งสิทธิพงศ์ศิริมาศเกษม
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Morning Call นะครับวันนี้อยู่ผมเก่งสิทธิพงศ์ศิริมาศเกษมนะครับวันนี้เป็น Morning Call EP ส่งท้ายปี 2020 นะฮะก็ต้องบอกว่าวีคนี้เนี่ยผม ขี้เกียจมากเลย <laughs> ผมหายไป2 EP เลยนะฮะ2วันเลยต้องขออภัยด้วยนะฮะอย่างไรก็ตามกลับมาพร้อมกับ EP นี้ฮะซึ่งเป็น EP ส่งท้ายปีที่ วันนี้ผมอัดอยู่ที่บ้านที่นครปฐมนะดังนั้นอาจจะเสียงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า จะมาแชร์10เรื่องไม่ใช่7 8เรื่องนะขอโทษทีนะ8เรื่องที่ได้เรียนรู้นะและ จะเป็นเรื่องที่จะโฟกัสต่อไปในปี 2021 ด้วยนะครับดูซิว่า8เรื่องนี้มีอะไรบ้างนะแล้วพวกเราทุกคน อาจจะนำสิ่งต่างๆเหล่านี้ไปใช้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับเลยอยากจะมาแชร์ให้ฟังกันนะครับ8เรื่องมีอะไรบ้างที่ได้เรียนรู้จากปี 2020 และจะนำไปใช้ต่อในปี 2021 ครับ ว่าแล้วเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องแรกคือ อยากให้โฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองจะทำจริงๆครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะต้องบอกว่าหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีโอกาสต่างๆให้เข้ามาเยอะแยะมีของเล่นมีอะไรให้ทำเยอะไปหมดไหนจะทำ YouTube จะทำ TikTok จะทำรายการนู่นนี่นั้นคือทำเยอะไปหมดเลยนะครับ มันมีโอกาสที่เข้ามาเยอะแล้วก็มีความที่เราอยากทำหลายสิ่งมากมายเลยนะฮะทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพอเราทำเยอะๆทำหลายๆสิ่งเนี่ยมันทำให้เรา lost focus ครับหลายครั้งเนี่ยมันทำให้เราเสียเวลากับสิ่งต่างๆเหล่านั้นไปพอสมควรเลยทีเดียว จริงอยู่ครับว่าการได้ลองทำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยผมเคยพูดไว้แล้วก็ไม่เปลี่ยนคำพูดนะก็คือว่าการทำหลายๆอย่างเนี่ยมันทำให้เราได้ประสบการณ์ครับเราได้รู้ว่าเราชอบไม่ชอบมันใช่ไม่ใช่นะฮะแต่อย่างไรก็ตามการได้ลองทุกอย่างเนี่ยมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องดีเพราะว่ามันอาจจะทำให้เสียเวลาเยอะไป พอสมควรเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มีโฟกัสตรงนั้นจริงๆว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับเราเรื่องนี้ไม่เกี่ยวกับเราเรื่องนี้ใช่ไม่ใช่อะไรนะครับดังนั้นเนี่ยในปีหน้าเนี่ยนะฮะ 2021 เนี่ยส่วนตัวผมเองเนี่ยคิดว่าอยากจะโฟกัสกับสิ่งที่ตัวเองอยากทำมากขึ้นอยากโฟกัสกับเป้าหมายของตัวเองไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายชีวิตหรือเป้าหมายของงานมากขึ้นอะไรที่ไม่เกี่ยวอะไรที่ดูแล้วมันไม่ใช่ก็อาจจะหยุดอาจจะเลิกไปนะครับดังนั้นข้อที่1นี้ฝากให้กับทุกๆคนด้วยเนาะลองโฟกัสตัวเองดูครับว่าเราเป็นใครเราชอบอะไรเราถนัดในเรื่องไหนอะไรที่ support เราใน เรื่องของการใช้ชีวิตหรือการทำงานอะไรที่ไม่เกี่ยวแม้ว่าจะเป็น opportunity ใหม่ๆเข้ามาก็ตามแต่มันไม่ใช่ ก็ลองทิ้งๆมันไปบ้างก็ได้นะครับเพราะว่ามันเสียเวลาอยู่เหมือนกัน ข้อที่2ครับ เลิกพูดถึงคนอื่นลับหลังครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับส่วนตัวผมเองผมไม่ใช่เป็นคนชอบขี้เมาหรือขี้นินทาชาวบ้านนะแต่ว่าก็ต้องยอมรับนะว่าเราทุกคนเนี่ยน่าจะอดไม่ได้หรอกเวลาที่เพื่อนไม่อยู่ในวงโต๊ะแล้วเราก็แอบเมาเพื่อนนะครับถ้าเมาขำๆเมาสนุกๆผมว่าอันนี้รับได้นะแต่บางทีเมาจริงจังเว้ยแบบมีบางเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยเรื่องนี้ฉันแอบรู้มาอย่างงู้นอย่างงี้งั้นรู้จริงบ้างรู้ไม่จริงบ้างเรื่องนี้ผมคิดว่า ควรจะต้องเลิกควรจะต้องหยุดหรืออย่างน้อยๆก็ต้องควรจะบังคับตัวเองให้ทำน้อยลงนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า ข้อที่1ก็คือผมคิดว่ามันมีผลต่อ ตัวเราเองนะครับมันมีผลต่อตัวเราเองตรงที่ว่าถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้เป็นนิสัยเนี่ยนะฮะ อาจจะทำให้ตัวเราเองเนี่ยเป็นคนที่ คือบางทีคนฟังเราเมาส์อ่ะเขาก็อาจจะคิดนะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เนี่ย คุณเก่งรู้เข้าเนี่ยคุณเก่งต้องเอาเราไปเมาส์อีกแน่เลยนะครับก็เป็นภาพลักษณ์ที่ไม่ดีต่อเราใช่ไหมแต่ว่าในภาพใหญ่ๆจริงๆแล้วการทำแบบนี้ทำให้เกิดสังคมขี้เมาเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นสังคมที่ไม่น่าอยู่เลยนะครับ ผมเนี่ยอ่านหนังสือ No Rules Rules แล้วชอบ คำพูดหนึ่งที่เขาบอกว่าให้พูดถึงคนอื่นในแบบที่เราสามารถพูดถึงเขาได้เมื่อเขายืนอยู่ตรงหน้าฮะ ก็คือว่าคุณอาจจะสามารถพูดถึงคนอื่นลับหลังก็ได้นะในขณะที่เขาไม่อยู่ก็ได้นะแต่ต้องไม่ชัวร์นะครับว่าคำพูดนี้เป็นคำพูดที่คุณกล้าพูดกับเขาถ้าเขามายืนอยู่ตรงหน้า เข้าใจไหมฮะ ดังนั้นข้อที่2นะครับเลิกพูดถึงคนอื่นลับหลังในทางไม่ดีนะครับ ข้อที่3ครับ ไม่บังคับแต่เน้นความเข้าใจครับ ปีที่ผ่านๆมาเนี่ยก็ต้องยอมรับนะว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบบังคับให้คนทำนู่นนี่นั่นนะครับให้ทุกคนอยู่ในออเดอร์อยู่ในกฎระเบียบอยู่ในกฎเกณฑ์นะฮะแต่ว่าจริงๆผมก็ไม่ได้เป็นคนเป๊ะขนาดนั้นนะฮะแต่ก็จะพยายามปล่อยมากขึ้นแล้วก็พยายามเน้นในเรื่องของความเข้าใจมากขึ้น ความเข้าใจหมายความว่าไงฮะถ้าเกิดว่าเราอยากได้อะไรเราอยากให้คนทำแบบไหนเราจะบอกเป้าหมายไปครับว่าฉันอยากให้มันเป็นแบบนี้ฉันอยากให้เป้าหมายมันไปทางนี้ส่วนวิธีการนะครับ process ที่เขาจะทำเป็นอย่างไรอันนั้นเราปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเขาเพราะว่าเราต้องเชื่อในความสามารถเชื่อในความเก่งเชื่อใน capability ของเขานะฮะอย่างไรก็ตาม นอกจากเราจะให้คนอื่นเข้าใจเราแล้วนะครับในแบบที่เป็นความเข้าใจแล้วเราก็ต้องพยายามเข้าใจคนอื่นด้วยเหมือนกันนะฮะถ้าเกิดว่าคนอื่นมาบังคับบอกเราให้ทำอะไรนู่นนี่นั่นโอเค อันนี้เราห้ามเขาไม่ได้แต่เราต้องพยายามเข้าใจเขาครับว่าทำไมเขาถึงต้องบังคับให้เราทำแบบนี้นะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่เนาะ เด็กๆนะคุณพ่อคุณแม่บอกว่าอย่าเล่นปลั๊กไฟยกตัวอย่างอย่างเงี้ยนะฮะ นี่คือการบังคับใช่ไหมแต่เราก็ต้องเข้าใจนะว่าทำไมไม่อยากให้เล่นปลั๊กไฟถูกไหมฮะ โอเค ข้อที่4ครับ รู้จักพูดตรงๆผมเองเป็นคนที่ ขี้เกรงใจฮะเวลามีคนมาบอกให้เราทำอะไรนู่นนี่นั่นนะครับเราก็จะไม่กล้าปฏิเสธไม่กล้าเซโนนะฮะ น้อยครั้งมากเลยยกเว้นแต่ว่าเป็นคนที่แบบผมไม่ค่อยสนิทผมจะกล้าเซโนแต่ว่าถ้าเป็นเพื่อนเป็นอะไรผมก็จะแบบโอเคได้นู่นนี่นั่นแต่สุดท้ายบางทีก็ทำไม่ได้หรือทำได้ไม่ดีนะฮะซึ่งผลลัพธ์ของมันก็แน่นอนว่าแย่กว่าการที่ผมบอกปฏิเสธไปตั้งแต่แรกซะอีกนะครับดังนั้นเนี่ยนะฮะ ปีหน้าเนี่ยผมคิดว่ามีอะไรผมจะพูดตรงๆนะกล้าพูดตรงๆกล้าที่จะปฏิเสธอะไรตรงๆโดยเฉพาะในข้อแรกที่ผมบอกว่าอะไรก็ตามที่มันเข้ามาแล้วมันไม่ได้แบบเป็นโฟกัสของเราอะนะฮะผมก็อาจจะปัดทิ้งผมก็อาจจะกล้าปฏิเสธแล้วก็บอกว่าอันนี้ผมคงไม่ทำผมคงไม่รับผมคงทำไม่ได้ผมคง ไว้ก่อนอะไรแบบนี้นะครับผมดังนั้น ข้อที่4นี้ก็คือจะพูดตรงๆครับแล้วก็กล้าเซโนนะครับ ข้อที่5ครับสิ่งที่ได้เรียนรู้ในปีที่ผ่านมาก็คือผู้ใหญ่ต้องรู้จักเป็นเด็กนะครับแล้วก็เด็กก็ต้องรู้จักที่จะโตขึ้นด้วยนะครับความหมายก็คือว่าในปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นเรื่องราวของ generation gap เยอะมากนะครับผมเองเนี่ยในฐานะที่เป็นคน Gen X นะเหมือนที่จะเป็นคนที่อยู่ตรงกลางนะเป็น sandwich generation อยู่ตรงกลางระหว่าง baby boomer กับ Gen Y และ Gen Z เนี่ยนะฮะก็ ถือว่าเป็นเขาเรียกว่าเป็น Gen ที่ absorb ทุกอย่างนะเราก็อยากจะ พยายามพัฒนาตัวเราเองเนี่ย คือผมเชื่อว่ามนุษย์เราทุกคนเนี่ยนะฮะเราเป็นผู้ใหญ่ ของคนหลายๆคนแล้วเราก็เป็นเด็กของคนหลายๆคนด้วยกันนะฮะดังนั้นเนี่ยเราเองก็ต้องทำสองหน้าที่ก็คือถ้าเราเป็นผู้ใหญ่เนี่ยเราก็ต้องพยายามมองเด็กแล้วก็เข้าใจเด็กเปิดใจให้เหมือนเด็กนะครับแต่ถ้าเกิดเราเป็นเด็กนะฮะเราต้องพยายามเข้าใจผู้ใหญ่แล้วก็เรียนรู้มีสติมีความรู้มีความชั่งใจมีความคิดให้ได้มากเหมือนผู้ใหญ่ด้วยกันนั่นเองนะครับ ข้อที่6ครับเน้นมิตรไม่คิดมีศัตรูครับข้อนี้ผมทำมาหลายปีแล้วแล้วอยากจะแชร์บอกเพื่อนๆทุกคนว่าข้อนี้เป็นข้อที่ work มากๆนะครับการมีแต่มิตรไม่มีศัตรูเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับทำอะไรก็สบายใจไปไหนก็มีคนช่วยเหลือคนเอ็นดูคนอยากคุยกับเรานะครับไปไหนก็ไม่ต้องระแวงครับว่าวันนี้ไอ้ศัตรูของเรามันจะมาหรือเปล่านะครับ ผมทำงานที่เป็น conference นะครับบางครั้งก็รู้แหละครับว่าในงานเนี่ยอาจจะมีบางคนที่ เขาแบบมีอะไรบางอย่างขัดแย้งกันแต่ก็มีบางคนถามผมว่าเอ๊ะถ้าเราเชิญคนนี้เราจะเชิญอีกคนหนึ่งมาหรือเปล่า ผมก็จะบอกแบบนี้ครับว่า งานเราไม่มีคำว่าศัตรูดังนั้นมาด้วยกันเป็นเพื่อนเราเหมือนกันก็มาในงานเดียวกันได้ครับ ข้อที่7นะครับให้เวลากับคนรอบข้างครับปีที่ผ่านมาผมรู้สึกว่าผมมีเพื่อนรอบข้างมีพี่น้องมีคนที่อยู่รอบข้างดีๆทั้งนั้นเลยนะครับแต่ว่าผมกลับไม่ได้ใส่ใจเขาเท่าที่ควรไม่ได้ให้เวลาไม่ได้มี quality time เหล่านี้กับคนนะครับมากมายนะครับมัวแต่ทำงานมัวแต่คุยแต่เรื่องธุระนะครับไม่ได้ใส่ใจเขามากเท่าไหร่นะครับปีหน้า 2021 จะพยายาม enjoy กับทุกโมเมนต์กับทุกๆคนให้ได้มากที่สุดครับ และข้อที่8ให้เวลากับคนอื่นแล้ว ก็จะให้เวลากับตัวเองด้วยครับ ข้อที่8นี้นะฮะก็คือผมคิดว่างานเนี่ย ถ้าเราไม่ได้คิดเราไม่ได้แบบสนใจยังไงเราก็ต้องทำนะฮะแต่ตัวเราเองอ่ะเรากลับละเลยนะครับมาเป็นเวลานานมากเลยนะครับปี 2021 เนี่ยคิดว่าจะให้เวลากับตัวเองนะครับมากขึ้นนะครับก็2เรื่องก็คือเรื่องของสุขภาพและก็เรื่องของการศึกษานะครับเรื่องของสุขภาพเนี่ยผมคิดว่าอยากจะวิ่งจบ half ให้ได้สัก2 half นะครับมาราธอนนะครับ หลังจากที่ปี 2020 เนี่ยชวดไปเพราะว่าโควิดนะก็จะเรียกว่าเขาอ้างหรือเปล่าก็ได้เหมือนกันนะฮะส่วนเรื่องของการศึกษาเนี่ยก็อยากจะเรียนออนไลน์เพิ่มหรือว่าอยากจะอ่านหนังสือเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับดังนั้น ถ้าใครคิดว่าอยากจะให้เวลากับตัวเองเพิ่มมากขึ้นเหมือนอย่างที่ผมตั้งเอาไว้เนี่ยลองคิดดูครับว่าอยากจะให้เวลากับตัวเองในเรื่องไหนบ้างนะครับอาจจะให้ในเชิง entertainment ก็ได้นะอยากจะดูหนังให้มากขึ้นอยากจะฟังเพลงให้มากขึ้นอยากจะไปดูคอนเสิร์ตให้มากขึ้นอันนี้แล้วแต่เลยนะครับ ครบหมดทั้งหมด8ข้อแล้วนะครับก็หวังว่า ทุกๆคนที่ติดตาม Morning Call อยู่นะครับก็น่าจะได้รับไอเดียไปบ้างนะครับในการที่จะตั้งเป้าหมายให้กับตัวเองในปีหน้านะครับก็ปีนี้เป็นปีที่โหดร้ายนะครับ <laughs> สำหรับทุกๆคนนะครับแล้วก็เป็น lost year เป็นปีที่หายไปไวมากแต่มองในแง่ดีเนี่ยก็เป็นปีที่ผมคิดว่าหลายคนได้เรียนรู้สิ่งใหม่ได้ลองทำสิ่งใหม่ ได้ปรับตัวใหม่ๆนะครับมีหยดน้ำตามีรอยยิ้มได้รู้ว่าเพื่อนเราเก่งขนาดไหนได้รู้ถึงความสามัคคีของทีมงานได้รู้ถึงความอ่อนแอของทีมด้วยนะครับ ดังนั้น ปีนี้ผมว่ามันอาจจะเป็นปีที่แย่ๆแต่มันก็ไม่ได้แย่ซะทีเดียวนะครับปี 2021 ครับผมเชื่อว่าจะเป็นปีที่โหดร้ายกว่าเดิมนะครับอาจจะในเรื่องโควิดผมคิดว่าอาจจะไม่รู้จะเบาลงหรือเปล่าอันนี้เดาไม่ถูกเลยนะครับแต่ว่าเป็นปีที่พวกเราจะต้องอยู่กับปัจจุบันเหมือนเดิมนะครับเราอาจจะพึ่งพาอนาคตไกลๆไม่ค่อยได้อนาคตแค่วีคหน้าก็ยังไม่รู้เลยนะครับ อย่างผมจัดงาน CTC 2021 เนี่ยก็สรุปว่าน่าจะต้องเลื่อนนะครับน่าจะต้อง เลื่อนวันที่จัดไปนะครับแต่ว่าจะถามว่าจะเลื่อนไปไกลขนาดไหนนะครับมันก็ต้องประเมินกันให้ไกลพอสมควรในลักษณะที่เราเชื่อว่าโควิดน่าจะจบไปเหมือนกันนะครับ หรืออย่างน้อยๆก็เบาลงจากตอนนี้นะฮะก็ปีหน้าเป็นปีที่ผมเชื่อว่า สิ่งหนึ่งก็คือเชื่อว่าคนที่มีลักษณะเป็น average นะครับไม่ได้เก่งมากเนี่ยอาจจะหาที่ยืนได้ยากแล้วนะครับคนที่มีความเก่งคนที่มีความเปลี่ยนแปลงปรับตัว adaptability สูงๆผมคิดว่าเป็นหนึ่งใน requirement ของ คนที่โลกนี้ต้องการนะครับคนที่มี critical thinking คนที่มีเรื่องของ empathy สูงๆผมคิดว่าเป็นสิ่งที่คนใน โลกนี้ต้องการนะครับ มีอีกหนึ่งข่าวที่อยากจะแจ้งก่อนจะจากกันในปี 2020 นะครับก็คือว่า ผมได้ทำการปิด จบรายการ Design You Don't See ไปแล้วนะครับ ซึ่งก็จะปล่อย EP สุดท้ายไป ในวันนี้เหมือนกันนะฮะเนื่องจากอัดดีเลย์มากช่วงนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับหลายๆคนที่ฟัง Design You Don't See อยู่นะครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสเราอาจจะกลับมาที่ซีซั่น2ก็เป็นได้หรืออาจจะกลับมาในรูปแบบของหนังสือก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับสำหรับวันนี้ Morning Call กับผมเก่งสิทธิพงศ์สิริมาเกษมก็ขอ อวยพรให้ทุกๆคนนะครับที่ฟังรายการอยู่นะครับมีความสุขมากๆในปี 2021 ตั้งเป้าหมายแล้วสามารถทำได้ตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมดังปรารถนานะครับและขอให้ปี 2021 เป็นปีแห่งโอกาสเป็นปีแห่งความสนุกเป็นปีที่ท้าทายและสามารถที่จะทำให้ทุกๆคนสามารถที่จะพิชิตปี 2021 ได้อย่างราบรื่นสนุกมีรอยยิ้มกันทุกๆคนขอบคุณที่ติดตาม Morning Call และพบกันใหม่ปีหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ